ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการทุกท่านเข้าสู่การประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มครั้งที่สี่นะคะ ของนางสาวธัญลักษณ์ ประนามเส โรงเรียนวัดกลบประดู่ ตำบลโคกกลาง อำเภอลำปลายมาศ จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ การประเมินครั้งนี้ก็จะเป็นการประเมินครั้งสุดท้ายนะคะ เป็นการรวบรวมเอาผลงานที่ผ่านมามานำเสนอนะคะ สำหรับผลงานที่ผ่านมานะคะ ถ้าในเรื่องการเรียนการสอน ถ้าเกิดให้ประเมินตนเอง ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีแต่ยังไม่ดีที่สุดนะคะ เพราะยังสามารถพัฒนาและปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้นไปกว่านี้ได้อีกค่ะ จะนำข้อบกพร่องในแต่ละชั่วโมง แต่ละห้องเรียนมาปรับปรุงและปรับใช้ให้ดียิ่งขึ้นค่ะ ที่ผ่านมานะคะ ผลงานที่ภาคภูมิใจตลอดระยะเวลา สอง ปีที่ผ่านมานะคะ ได้นำนักเรียนเข้าร่วมแข่งขันศิลปหัตถกรรมนะคะ รายการที่หนึ่งคือการประกวดโครงงานอาชีพนะคะ เป็นการประดิษฐ์กระถางจากเศษผ้านะคะ เศษผ้าที่เหลือใช้ค่ะ สอง การแข่งขันคิดเลขเร็วนะคะ สาม การแข่งขัน เอ แมท นะคะ เป็นการต่อสมการทางคณิตศาสตร์ สี่ การแข่งขันซูโดกุนะคะ เป็นเกมทางคณิตศาสตร์ค่ะ และยังมีรายการที่ได้เข้าร่วมแข่งขันระดับเขตพื้นที่การศึกษานะคะ ก็คือ หนึ่ง โครงงานประเภทซอฟต์แวร์นะคะ เป็นโครงงานคอมพิวเตอร์ค่ะ สอง การวาดภาพไทยประเพณีนะคะ สาม การวาดภาพลายเส้นนะคะ ทั้งหมดนี้เป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นทั้งหมดเลยนะคะ หนึ่งในนักเรียนที่เข้าร่วมแข่งขันนะคะ จะเป็นนักเรียนที่ไม่กล้าแสดงออก และถือว่าซนในระดับต้นๆของโรงเรียนเลยก็ว่าได้นะคะ ต้องใช้คุณครูหลายท่านในการช่วยพูดและช่วยกล่อมให้นักเรียนเข้าร่วมแข่งขันให้นะคะ แต่ก็ได้รับความสำเร็จกลับมานะคะ ทำให้รู้สึกภูมิใจที่ทำให้เขากล้าแสดงออกและแสดงศักยภาพความสามารถของตัวเองออกมานะคะ เป็นแรงผลักดันให้นักเรียนกล้าคิดกล้าทำในสิ่งที่เขาชื่นชอบนะคะ ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นความรู้สึกของนักเรียนนะคะ ที่มีต่อวิชาคณิตศาสตร์ ที่มีต่อคุณครูผู้สอนนะคะ คือตัวดิฉันเองนะคะ ไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ
พี่ปายรู้จักครูผึ้งไหมคะ
รู้จัก
ครูผึ้งเป็นยังไง
ครูเพิ่งกัดกัดกับถ่ายรูปอยู่นี่ไง
ครูผึ้งก็ถ่ายรูปอยู่นี่ไงล่ะครับครูผึ้งดุไหมครับ
ไม่ ไม่
ดุไหมพี่ครูผึ้งสวยไหมพี่ปาย
คิวอยู่หน้าเลย แต่ยังไม่คลอดลูก
แต่ยังไม่คลอดลูกเหรอคะ
ถ้าคลอดลูกจะสวยไหมคะ
ตอนนี้ยังไม่สวย
สวย ตอนนี้ยังไม่สวยแล้วตอนนี้เป็นยังไง
ยังไม่สวยเท่าไหร่ถ้าคลอดลูกจะสวยเหมือนอะไร
คลอดลูกค่อยสวย ถ้าคลอดลูกมาแล้วก็ก็จ่อยเหมือนคุณครูเมย์
ก็จะจ่อยเหมือนคุณครูเมย์
หุ่นดีเออคุณแม่ตอนคลอดลูกก็อ้วนเนาะโอ้ตอนมีท้องพอคลอดลูกแล้วก็จอย
เออ อ่ะตอนนี้เราเรียนวิชาอะไร
คณิตศาสตร์
ใครสอน
ครูพึ่ง
ครูผึ้งดุไหม
ถูก
<laughs> ดุแบบไหน ดุแบบไหน
ตอนดีมากเลย
สอนดีมากเลยแล้วดุไหม
ถูก
ดุตอนไหน
ตอนที่สอน
ตอนที่สอนแล้วตอนแล้วปกติดุไหม
ไม่
เอาให้คนอื่นตอบบ้าง พี่ฮูครูผึ้งดุไหม
ดู
พี่ฮูไม่ดุเพราะพี่ฮูเคยโดนตีไหม เคยไม่เคย
ปุ๊บปุ๊บ
คุณแท็กซี่ครูผึ้งดุไหม
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ไม่ อ้าวคุณต้นกล้า คนเก่งของครู คุณต้นกล้า สนุกไหม
สนุกครับ
สนุกครับ ชอบไหมครับ
ชอบครับ
ครูผึ้งดุไหม
ถูกครับ
ดุทำไมถึงดุ ดุแบบไหน
เพราะไม่
ดุแบบไหน ดุแบบตีไหม ใครเคยโดนตีบ้างยกมือ โอ้ยทั้งห้องเลยเหรอ ทำไมถึงโดนตี
ไม่ทำการบ้าน
ไม่ทำการบ้าน ถ้าทำการบ้านโดนตีไหม
ไม่
ทำการบ้านก็โดนเหรอ ใครทำการบ้านแล้วโดนตี ไม่มี ถ้า
ตอนนั้นผมทำการบ้าน
เอ่อ ถ้าผมทำการบ้านมาครูตีไหม
ไม่
ไม่ตี ถ้าทำผิดครูตีไหม
ตี
ตีเหรอ ผิดครูตีด้วยเหรอ ไม่ตีนะคะ ครูตีเพราะอะไร เพราะอยากให้เราทำยังไง
ไม่ทำการ
อยากให้เราทำสิ ไม่ใช่ไม่ทำ เพราะอยากให้เราทำการบ้าน เราจะได้เก่งๆเหมือนเพื่อนนะคะ พ่อแม่จะได้ชื่นใจ
ส่งงูหลอกนี้หลอกนี้
อ่ะ อันนี้เราเล่นอะไรอยู่ เราเล่นอะไรอยู่
บอก
อะไรบล็อก
บอกจิกบอ
Magic Box
ก
ใครเป็นคนทำขึ้นมา
บัว
ครูประกอบ แต่ใครทำกล่องขึ้นมา
ปูนักเรียน
ผมนักเรียนทุกคนเลย ทำคนละกี่กล่อง
หนึ่ง
หนึ่งกล่อง อันนี้เป็น Magic Box อะไร การอะไรคะ เมื่อวานที่เราเรียน
กะโหลก
การลบกี่หลัก
สามหลัก
สามหลักยากไหม
ไม่
ใครทำรอบเดียวผ่านเลยยกมือ โอ้เก่งมากเลย ความรู้สึกในการเรียนวิชาคณิตศาสตร์ที่เรียนกับครูเป็นยังไงบ้าง ใครจะตอบก่อน โอชิน ในฐานะหัวหน้าห้อง
เอา ยังอ่ะ
เป็นยังไงคะ ความรู้สึก
รู้สึกดี
อะตามความจริง
รู้สึกดีอะงงนิดนึง
<laughs> งงนิดนึง เป็นยังไงอีก
เรียนไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่
ไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ นี่ขนาดคนเก่งที่สุดในห้องเราแล้วนี่
ไปต้องไปด้วย
อ้าวต่อมาคุณโบนัส
ก็รู้สึกมีความสุขที่ได้เรียนวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ แล้วก็มีทั้งสาระแล้วก็ปนฮาไปด้วยค่ะ
คุณดู คนหาไปด้วยเหรอคุณไมค์
รู้สึกว่าวิชาคณิตศาสตร์เราสามารถเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันและเรียนรู้เพิ่มเรื่อยๆ
ตอบเหมือนนางงามเลย
ถือว่าเป็นพื้นฐานอีกวิชาหนึ่งที่เราต้องเรียนรู้
ตอบเหมือนนางงามเลยเอาผู้ชายข้างหลังใครจะเป็นตัวแทนตอบ อ่ะเต้ยเต้ยยกมือ
มันยากครับหิวนอนหิวนอน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณยัง ไปไม่ถึงอ้าว
มันมันยากครับ เอ่อหิวนอนนะครับ
เอาอยู่นอนยังไง แล้วครูสอนเป็นยังไง ครูสอนเข้าใจไหม
เข้าใจอยู่ครับ
แล้วผมได้ฟังไหม
ไม่เท่าไหร่ครับ
แล้วทำได้ไหมข้อสอบเวลาทำข้อสอบ
ได้ได้ครับได้ครับ
ครูดุไหมต้องถามคุณเอฟดีกว่าครูดุไหมเอฟ
ครับ
ครูดุไหม
ดูครับ
ดูยังไง โดนตีกี่ครั้ง วันหนึ่งโดนตีกี่ครั้ง
ไม่รู้ครับ
นับได้ไหม
ไม่ได้
นับไม่ได้ทำไมถึงโดนตี
ไม่ส่งกันบ้านครับ
เอาทำฮะ
ไม่ส่งกันบ้านครับ
แล้วถ้าเกิดส่งโดนตีไหม
โดนครับ
เอาส่งก็โดนเหรอครูตีตอนไหนอีกแหละ
ไม่โดนครับ
เออแล้วต่อไปอยากโดนตีหรือไม่อยากโดนตี
ไม่อยากครับ
ไม่อยากโดนตีต้องทำยังไง
ส่งกันบ้านครับ
เออส่งการบ้านเอาคุณนิว
ก็รู้สึกดีมี เฮฮาสนุกสนาน ก็มีงงอยู่นิดนึงก็
ก็มีความสุขเรียนเข้าใจไหมคะ
เข้าใจอยู่ครับ
เข้าใจเอาคุณฟ้าคุณฟ้ามากลางเทอม
รู้สึกสนุกมีความสุขค่ะ แล้วก็เข้าใจสิ่งที่ครูสอน อันไหนไม่เข้าใจก็ไม่ค่อยถามครู
ไม่ค่อยทำคุณแล้วทำยังไง
ถามเพื่อนค่ะ
ถามเพื่อนแล้วเพื่อนเพื่อนตอบได้ไหมคะ
ได้อยู่ค่ะ
ใครทำใคร
ถามโอชินค่ะ
ทำโอชินโอชินบอกเรียนไม่รู้เรื่อง อ่าโอเคอ่ะตาน้อยตาน้อยคนสุดท้าย อ่ะตาน้อยเป็นยังไง เข้าใจไหมคะ
เข้าใจค่ะ
เข้าใจทำได้ไหม
ได้
ทำถูกไหมทำได้
ไม่
<laughs> แล้วตาน้อยเคยโดนตีไหม
เคย
โดนตีบ่อยไหม
ไม่
ทำไมถึงไม่บ่อย เพราะทำ
การบ้าน
ทำการบ้านมา ถ้าเกิดไม่ทำการบ้านมาก็
ดนตรี
โดนตี แล้วทำการบ้านไหมทำถูกไหม
ไม่
ไม่ถูกแล้วครูตีไหม
ตี
อ้าวไม่ถูกครูตีเลยเหรอ ครูตีตอนไหนอีกแหละ ทำการบ้านไม่ถูกครูก็ตีเหรอ
ไม่
เออไม่ตีนะคะขอแค่ส่งการบ้านให้เรามีความรับผิดชอบนะคะ
อ่าที่รับฟังที่ผ่านมานะคะก็จะเป็นการสัมภาษณ์โดยไปสัมภาษณ์นักเรียนเองนะคะอาจจะทำให้นักเรียนเคอะเขินไม่กล้าพูดความจริงนะคะต่อไปจะให้นักเรียนสัมภาษณ์กันเองนะคะว่านักเรียนจะมีความรู้สึกยังไงไปรับฟังบทสัมภาษณ์กันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงพิทยาภาพลอดตัวแทนนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามวันนี้จะมาพูดความในใจเกี่ยวกับคุณครูธัญญาลักษณ์ปนามเสค่ะ ก็คุณครูเป็นคนที่ใจดี อ่าสอนสอนดีค่ะ แล้วก็จะโหดนิดนึงค่ะ แล้วก็มีน้ำใจดีจิตใจดี แล้วก็น่ารักมากค่ะ
สวัสดีครับผมเด็กชายปัญญาโนกาตัวแทนมัธชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองจะมาพูดความในใจถึงคุณครูธัญญาลักษณ์ คุณครูธัญญาลักษณ์เป็นคุณครูที่ใจดี แล้วก็โหดนิดนึง บางครั้งก็โหดแล้วแต่อารมณ์ของคุณครูเพราะคุณครูเขาท้อง
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงธิดาซึ่งลำ เป็นตัวแทนของชั้นม หนึ่ง จะมากล่าวความในใจเกี่ยวกับคุณครูธัญลักษณ์ ว่าคุณครูเป็นคนน่ารัก คุณครูเป็นคนใจดี แล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดีให้แก่นักเรียนค่ะ
นะคะ ก็จะเป็นความรู้สึกของนักเรียนนะคะ ที่มีต่อตัวครูผู้สอนนะคะ ต่อไปก็มาฟังบุคลากรในโรงเรียนบางส่วนนะคะว่ามีความรู้สึกยังไงกันบ้างค่ะ ไปฟังกันเลยค่ะ
ครูผึ้งนะคะธัญลักษณ์นะคะคุณครูธัญลักษณ์เป็นครูคณิตศาสตร์ ที่มาโรงเรียนแต่เช้าทุกวันนะคะเป็นคน เป็นคุณครูที่บ้านอยู่ไกลแต่มาโรงเรียนเช้าทุกวันนะคะไม่เคยขาดนะคะตั้งใจทำงานนะคะอบรมสั่งสอนนักเรียนเป็นห่วงนักเรียน เป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่นักเรียน เป็นคนดีมีน้ำใจนะคะมีจิตอาสา เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเด็กนะคะเป็นน้องที่น่ารักของพี่ๆเป็นคุณครูที่ปรึกษาที่คอยดูแลนักเรียน เป็นอย่างดี เป็นคุณครูที่สมบูรณ์แบบน่ารัก เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับนักเรียน ค่ะ
ครับสำหรับความในใจที่อยากจะบอกครูผึ้งนะครับ ก็คือครูผึ้งเป็นเพื่อนร่วมงานที่ดีนะครับ ตั้งใจทำงานตั้งใจสั่งสอนลูกศิษย์เป็นอย่างดีนะครับ ในงานใด ๆ ก็ตามที่ครูผึ้งมีหน้าที่รับผิดชอบในโรงเรียน ครูผึ้งก็สามารถทำให้ประสบความสำเร็จได้อย่างดีเยี่ยมในทุกๆงานครับ
ความรู้สึกและความประทับใจที่มีต่อคุณครูผึ้งนะคะ คุณครูผึ้งเป็นคุณครูที่น่ารัก นิสัยดี อัธยาศัยดี ยิ้มเก่งนะคะ อารมณ์ดีตลอดเวลาค่ะ เป็นคุณครูที่ชอบเรียนรู้สิ่งใหม่ ๆนะคะ มีความ active ในตัวเอง อยู่เสมอนะคะ ทุ่มเทกับการจัดการเรียนการสอนของเด็กนะคะ มีความดูแลเอาใจใส่เด็กเป็นอย่างดีนะคะ ดิฉันมาบรรจุราชการได้ไม่กี่เดือนนะคะ ก็ได้คุณครูผึ้งให้คำแนะนำคำปรึกษาในการเตรียมความพร้อม การประเมินครูผู้ช่วยนะคะ ก็ได้คุณครูผึ้งเข้ามาช่วยนะคะ คุณครูผึ้งเป็นคุณครูที่ดีมากๆ เป็นต้นแบบ
นวัตกรรมที่จะมานำเสนอในวันนี้นะคะ ก็คือกระดานเลขโดดค่ะ เป็นกระดานที่อย่างง่ายเลยนะคะ กระดานเลขโดดก็คือกระดานที่มีตัวเลขตั้งแต่เลขศูนย์ไปจนถึงเลขเก้านะคะ ก็คือกระดานเลขโดดนี้สามารถนำไปใช้ได้หลากหลายนะคะ สอนนักเรียนป หนึ่ง ในเรื่องของตัวเลขนะคะว่าตัวเลขของเราประกอบด้วยอะไรบ้าง สามารถนำไปใช้เป็นเกมในการหาคำตอบ สามารถนำไปใช้ในการหาคำตอบของสมการ หาคำตอบของโจทย์ปัญหานะคะ และใช้ในการท่องสูตรคูณได้ด้วยค่ะ วันนี้นะคะจะมานำเสนอการท่องสูตรคูณจากกระดานเลขโดดค่ะ ได้รับนะคะจากการท่องสูตรคูณของกระดานเลขโดดนี้นะคะหนึ่งเลยก็คือเป็นการฝึกการท่องสูตรคูณของนักเรียนนะคะ เพราะปัจจุบันนักเรียนจะท่องสูตรคูณแค่ปากเปล่าท่องไป แต่ก็จำไม่ได้นะคะ ไม่สามารถนำไปใช้ได้นะคะ แต่การท่องสูตรคูณกระดานเลขโดดนี้นักเรียนจะเห็นคำตอบเห็นตัวเลขนะคะ ซึ่งจะทำให้นักเรียนจำได้มากยิ่งขึ้นนะคะ สองก็คือเป็นการฝึกสมาธิให้นักเรียนจดจ่ออยู่กับตัวเลขที่เราจะต้องหาคำตอบตัวเลขที่เราจะท่องที่เราจะพูดออกไปนะคะ สามเลยที่ขาดไม่ได้คือความสนุกสนานค่ะ นักเรียนจะได้ความสนุกสนานและความเพลิดเพลินนะคะ ซึ่งดึงความสนใจให้นักเรียนสนใจในเรื่องที่เราจะสอนในต่อไปได้นะคะ โดยจะนำการท่องสูตรคูณจากกระดานเลขโดดนี้นะคะ มาใช้เป็นขั้นนำนะคะ ก่อนที่จะเข้าบทเรียนเพื่อเรียกสมาธิของนักเรียนนะคะ กลับมาให้นักเรียนสนใจในบทเรียนที่เราจะสอนต่อไปนะคะ บางคนที่ง่วงๆอยู่ก็จะกระปี้กระเป๋านะคะ สนใจการเรียนมากยิ่งขึ้นนะคะ กระดานเลขโดดนี้จะมีอยู่สองแบบนะคะ แบบที่หนึ่งคือเรียงตั้งแต่เลขศูนย์ไปจนถึงเลขเก้า แบบนี้จะเป็นแบบแรกที่ให้นักเรียนศึกษาให้นักเรียนลองเล่นก่อนนะคะ และแบบที่สองพัฒนามาจากแบบที่หนึ่งนะคะ เมื่อนักเรียนคุ้นชินกับแบบที่หนึ่งแล้ว เขาก็จะไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่นะคะ ก็เลยพัฒนามาเป็นการสลับตัวเลขสลับตำแหน่งนะคะ เพื่อเรียกความสนใจอีกครั้งหนึ่ง บางคนก็ตอบผิดตอบถูกบ้างนะคะ จะได้ความสนุกสนานกลับมาค่ะ ก็มารับชมรับฟังคลิปวิดีโอของนักเรียนแต่ละห้องกันเลยนะคะ ว่ามีความสนุกสนาน มีความเพลิดเพลิน มีสมาธิกันมากแค่ไหนไปรับฟังกันเลยค่ะ
สาม สามสองหก สามสามเก้ สามสี่สิบสองสามห้าสิบห้าสามหกสิบแปดสามเจ็ดยี่สิบเอ็ดสามแปดยี่สิบสี่สามเก้ายี่สิบ สามสิบเป็นสามสิบสามสิบเอ็ดเป็นสามสิบสามสามสิบสองเป็นสามสิบหก
อ่ะไม่สาม
แปดหนึ่งแปดแปดสองสิบหกแปดสามยี่สิบสี่แปดสี่สามสิบสองแปดห้าสี่สิบแปดหกสี่สิบแปดแปดเจ็ดห้าสิบหกแปดแปดหกสิบสี่แปดเก้าเจ็ดสิบสองแปดสิบเป็นแปดสิบแปดสิบเอ็ดเป็นแปดสิบแปดแปดสิบสองเป็นเก้าสิบหก
หกสิบใครมีเจ็ดสิบ ทำไปแล้วเหลือสามใบใครมีเจ็ดสิบ
อย่างละหกหกสิบแมันวะ
เดี๋ยวจะมาหานี่นี่อันนี้ของผู้ใดเป็นผู้ใดอ่ะ
บุญบักแตงโมไพ่ไม่หนึ่งร้อย
อันนี้เขามีเจ็ดสิบเขาก็ได้
ไม่ลงไปแล้ว
สิบ
หนึ่งร้อยซื้อ
เอาหนึ่งร้อยสิบละเก้าสิบบวกยี่สิบอ่ะ
เออ
ไอ้สิบก็เบิ่งเตียน
โต ทันได้หอดคิวโต
โอ้ยแบ่งโอกาสมันนี่บู
แล้วก็เปิดโอกาสนี่เป็นเนี่ย
ขอคิวไปเนี่ยเด้อเขียวเจ้าของน่ะล่ะ
สี่สิบห้าลบสิบสี่เหลือ เหลือเท่าไหร่ มีเงินอยู่สิบห้าบาท ซื้อขนมไปสิบสี่บาทเหลือเท่าไหร่ อ่ะห้าลบสี่เหลือ ทีละตัว เอาขึ้นมาห้าลบออกไปสี่ เหลือเท่าไหร่คะ เหลือหนึ่งอ่ะเขียนเลขหนึ่งหนึ่งลบหนึ่งเหลือ ศูนย์ศูนย์ไม่ต้องเขียน อ่ะคราวนี้คุณจีดูว่าเราเลื่อนตัวไหนลงไปหมดแล้วสามเราคิดยัง ห้าเราคิดยังคะ สองคิดยังยังอ่ะเราเขียนเลื่อนสองลงมาชักสองลงมา อ่ะสองคราวนี้เลขเท่าไหร่ตรงนี้ ไม่ใช่ อันนี้เลขอะไรนี่สิบสองคราวนี้คุณจีก็มาหาแม่สองว่าสองอะไรได้สิบสองใกล้เคียงหรือเท่ากัน ไปเลย เอาไปแปะแปะ แปะให้ตรงนะคะ เอาเลขไทยแปะเลขไทย เลขไทยแปะแถวล่าง โยงเลย โยงตัวเลขนะครับ จากตัวเลขที่มีค่าน้อยไปหาตัวเลขที่มีค่ามาก อ่ะโยงเลย ได้รูปอะไร รูปกบครับ คุณตอง คุณตองได้รูปอะไรคะ คุณออนได้รูปอะไร นก คุณที คุณทีได้รูปอะไรครับ ไดโนเสาร์ อ่ะตาต้าได้รูปอะไรครับ รูปนก ต้นกล้า ต้นกล้าได้รูปอะไรครับ โอ้ไหนไหนดูไดโนเสาร์หน่อยสิ ต้นกล้ามาระบายสีเพิ่มเลย ระบายสวยๆ พี่ฮูได้รูปอะไรพี่ฮู รูปกบสวยมาก อ่าระบาย ข้อที่สาม
แปดลบห้าเท่ากับ
เรายืนอยู่ที่ สิบแปดอ่าตะฮูยืนสิบแปดถอยลงไปกี่ก้าว ห้าอ่าถอย หนึ่งสอง อ่าได้เลขอะไรหันมาบอกเพื่อนค่ะ สิบสามถูกต้อง จะให้นักเรียนอ่านโดยที่ครูจะใส่ไว้ตรงนี้ โอเคไหม เดี๋ยวคุณเซ็นก่อนนะ ดูนะ คุณฮุนเซนอ่านเท่าไหร่คะ ร้อย อ่ะสามล้านหนึ่งแสนสองหมื่นสี่ สี่ร้อยยี่สิบอ่ะต่อไป
นำเสนอ เพลงหมู่ขอเชิญรับฟังได้แล้ว
เอาหนึ่งสองสาม
สังเกตและดูให้ดีมุมนั้นมีมากมายนานา ว่ามุมฉากเก้าสิบองศาว่ามุมฉากเก้าสิบองศามุมแรกเล็กกว่ามุมฉาก
ร้องสองรอบนะ
กว่ามุมฉาก
คนไทยไทยมีค่ามากพระเจ้าอยู่หัวทรงฝากให้รักษา แต่ปู่ย่าตายายใช้กันมา ความลูกหลานผู้รักษาใช้สืบไป เป็นเอกลักษณ์ของชาติควรศึกษา วิจัยยาประยุกต์ใช้ให้เหมาะสมัย ประโยชน์ผู้บริโภคสมุนไพรเพื่อคนไทยอยู่รอดตลอดกาล บริษัทสร้างการดี ภูมิปัญญาท้องถิ่นสู่การทำกินที่พอเพียงด้วยชาสมุนไพร โรงเรียนวัดโคกประดู่สวัสดีค่ะวันนี้เราก็จะมาเบิ่งการเรียนการสอนของโรงเรียนวัดโคกประดู่ในช่วงโควิด สิบเก้า ไปเบิ่งกันเลยค่ะ พอฮอดหน้าโรงเรียนเราก็จอดวัดไข้
ยิงเลย
สามสิบหกจุดห้า
และที่สำคัญอย่าลืมใส่แมส เข้าแถวหน้าเสาธงห่างกันสองเมตร การเรียนก็ต้องนั่งห่างกันสองเมตร เอ้า สูครูไปไสเบิด
เอากลับบ้านไปแล้วเนาะ
สุดท้ายนี้นะคะต้องขอขอบคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านนะคะ คณะครูโรงเรียนวัดโกรกประดู่นะคะ ที่ให้คำแนะนำเสมอมานะคะ หากมีข้อผิดพลาดประการใดดิฉันพร้อมที่จะรับฟังและนำไปปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้นค่ะ ขอขอบคุณค่ะ